หน่วยการเรียนรู้ที่5ตำนานดาวลูกไก่วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าดาวลูกไก่ที่เรารู้จักกันมีตำนานประวัติความเป็นมาอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันค่ะตำนานดาวลูกไก่นัดทุ่งนาแห่งหนึ่งมีกระท่อมหลังเล็กมีตากับยายอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งสองเป็นคนชอบทําบุญมากที่บ้านของตากับยายปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่เมื่อถึงเวลาเย็นตากับยายจะนำข้าเปลือกที่มีแบ่งมาโปรโยให้ไก่ได้จิกกินเสมออา้ากินซาพวกเองจะได้โตไวๆแข็งแรงแข็งแรงกินซากินซาวันหนึ่งตากับยายกําลังนั่งพูดคุยกันก็ได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบดังขึ้นมันส่งเสียง พูดคุยกับแม่ของมันตากับยายจึงไปดูที่เล้าไก่เห็นแม่ไก่พร้อมลูกเจี๊ยบที่เพิ่งเกิดใหม่เจ็ดตัวตากับยายเห็นลูกเจี๊ยบสีเหลืองน่ารักจึงเลี้ยงดูอย่างดีลูกเจี๊ยบทั้งหมดเจ็ดตัวติดแม่ไก่มากมันเดินตามแม่ของมันตลอดเวลาแม่ไก่ทั้งรักและดูแลลูกของมันอย่างดีลูกเจี๊ยบของแม่จงจำไว้ว่าเป็นพี่น้องต้องรักกันนะ และต้องรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณกับเราได้จ้าแม่ได้จ้ะได้ได้ครับ<ด>จิบ,จบครับ,บ,บลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดขานรับแม่ไก่ทันทีเช้าวันนี้อากาศสดชื่นตาบอกกับยายว่ายายตาจะออกไปสวนนะจะไปเก็บผักมาให้ยายทำอาหารเมื่อตาพูดเสร็จจึงเดินไปที่สวนทันทีขากลับ ตาเดินผ่านป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ทันใดนั้นตาก็เหลือบไปเห็นพระธุดงนั่งสมาธิอยู่จึงเข้าไปกราบหาท่านและรู้ว่าท่านมาธุดงเจ็ดวันจึงเกิดความศรัทธาและอยากทำอาหารมาถวายแต่ที่บ้านไม่มีอาหารดีๆจึงไปปรึกษายายทันใดนั้นตาเหลือบไปเห็นแม่ไก่กำลังป้อนอาหารลูกเจี๊ยบของมันตาจึงพูดว่าตาคิดว่า เราอาจต้องนำแม่ไก่มาทําเป็นอาหารถวายพระดีไมย้ายฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะเราไม่มีเงินมากพอจะไปซื้ออาหารดีๆมาทําถวายพระท่านเลยฉันเห็นด้วยกับตานะ่ะขณะนั้นแม่ไก่ได้ยินตากับยายคุยกันมันก็รู้ชะตาการรมที่จะเกิดขึ้นทันทีแม่ไก่มองลูกๆทั้งเจ็ดตัวและพูดว่าถ้าแม่ไม่อยู่แล้วเจ้าต้องรักและช่วยเหลือกันนะ เป็นพี่น้องต้องรักกันแม่สอนเจ้าให้หาอาหารเป็นแล้วเจ้าจะได้ไม่อดตายจำคำที่แม่สอนให้ดีแม่คงอยู่กับพวกเจ้าได้ไม่นานแม่ไก่พูดพร้อมกับใช้หัวของมันคลอเคลีย์ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวด้วยความรักแม่จะไปไหนอะแม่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 ตาเดินมาจับแม่ไก่ไปที่กองไฟลูกไก่เดินตามมาเป็นแถว ทันใดน,นั้นเองตาก็เผาแม่ไก่ลูกไก่ร้องไหแ้แม่แม่แม่แมออฉันต้องขอโทษด้วยนะแม่ไก่จากนั้นลูกไก่ทั้งเจ็เห็นแม่ถูกเผาสงสารจับใจทนไม่ไหวจึงเดินตามเข้าไปช่วยแม่ไก่ที่กองไฟแต่ก็ถูกเผาทั้งหมดเจ็ดตัว เฮ้ยอ่านะเลจ้ลูกไก่ลยลูกไก่ทั้งเจ็ดตายและลอยเป็นดวงวิญญาณขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าส่องแสงเป็นประกายระยิบระยับในเวลากลางคืนเหมือนกำลังพูดคุยกันเมื่อเราเห็นดาวลูกไก่จึงสะท้อนให้เห็นความรักที่แม่ลูกมีต่อกันเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเราก็ได้รับชมเกี่ยวกับ ตำนานดาวลูกไก่ไปแล้วเราก็มาถึงแบบฝึกหัดของเราในวันนี้ค่ะสําหรับแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะนักเรียนอยู่ที่หน้า46นะคะส่วนด้านบนนะคะให้นักเรียนเติมหมายเลขเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากตำนานดาวลูกไก่นะคะจากนั้นด้านล่างให้นักเรียนเขียนข้อคิดที่นักเรียนได้ จากการชมตำนานดาวลูกไก่ค่ะ